เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วย ตอนนี้ก็อยู่ผมใน รายการ Ice Bleeding นะครับ และนี่ก็คือเกม Overwatch นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นคนอีสานกันนะครับจริงๆแล้วก็เป็นอยู่แล้วแหละคนอีสาน <laughs> อีสานนี่อีสานนี่ ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือแบบเราจะยิง 12 นัดแบบ รวดเร็วได้ครับ นี่คือเล่น Quick Play นะครับ ผมเลยไม่ค่อยซีเรียสไง แทงผมก็ไม่เล่นให้ support ผมก็ไม่เล่นให้ เล่นตัวยิงมันหมดทีม <laughs> เล่นตัวยิงมันหมดทีมนะครับ โอ้โห ดูเดี๋ยวเฮ้ยถ้าไม่ใช่ Junkrat กับ Bastion นะ ผมว่าตัวยิงทั้งทีมอะ <laughs> นี่ครับ ผมจะสาธิตให้ดูตรมกิ้งตรมเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นคนเอา <laughs> กระเด็นกระดอนหายไปเฉยสำหรับคนที่อยากเป็นคนอีสานนะครับไปเข้าทางอื่นดีกว่า ออกทางอื่นเดี๋ยวตายห่า ดรูเฮ้ยมันเนียนเฮ้อไอ้โง่มึงทำไมไม่ดู มึงตายแล้วแน่ ยาเออโหกันให้ครับยิงให้ใช่ ยืนนิ่งทำแมวอะไรล่ะฮะอะวิโด เอา เข้าเอาตาย มันตายแล้วครับ ไม่น่าเสียระเบิดเลย อ่าฮะอู้หูตุรุมตุรุมโอ้โหมันโยน อ้าย มันโหดจังเลย <laughs> มันยิงโคตรแม่นครับท่านผู้ชม ดู แตบ ดูแตบโอ้โหมันยิงโอ้อะไรวะยิงโดนเท้าส้นเท้าครับตา <laughs> ยิงโดนส้นเท้าตายโอ้โคตรโหด โคตรจะ perfect เดี๋ยวเราต้องดัน payload นะครับในจังหวะนี้ คือมีเหลืออยู่เวลาอยู่4 นาทีโดนอะไรล่ะเนี่ย เอาโดนติดพิษของ Widowmaker นะครับ และ sup เราอยู่ไหน ไหนมึงยืนนิ่งเหรอฮะยืนนิ่งเหรอฮะฮะมา มา มา เอากดโยนอีก เอายังเดินก็ไม่หามันอีก <laughs> I'm so sorry นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมไม่น่ากด มือมันรั่น มือมันรั่นครับ มือมันรั่นดูดูเอาเดินเข้ามาเฉย เอาตายคู่ เอาผมได้ kill มันด้วยตรมปุ๊บตรมมา หา trick ได้แตรมแตกบนฟ้าครับ อันนี้มันจะมีระยะของมันอยู่นะ มันคล้ายๆแบบ เคยเล่นประทัดไหมครับ จุดแล้วมันไม่เหมือนกับระเบิดอะมันต้องมันกี่วิกี่วิอย่างนั้นอย่างนี้มันจะดันตกอย่าเนียน ไม่เนียนบอกเลยไม่เนียนไม่เนียนเฮ้ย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 ดีว่าแรงดีว่าแรงอย่าไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เอา ถอยครับถอยครับจังหวะนี้ มึงเปลี่ยนเป็นปืนเร็วใช่ไหม โอ้ย โดน car bomb ตายครับ โอ้โหมัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ ทำไมผมโดนคนเดียวเลยเนี่ย เออ มันเล็งผมยังไง ผมเข้าหลังมั้งครับท่านผู้ชม เข้าหลังทีนี้โดนตลอด สวัสดีครับผมนายพลออตตอตออตตอต โอ้โหวันนี้ก็ไปรับน้องมาครับ สนุกมากได้รู้จักรุ่นพี่หลายๆคนหลายๆครั้งด้วยกันอุ้ยไม่เป็นไรโอ้นึกว่าใครนึกว่าเพื่อนนึกว่าไม่ใช่เพื่อนเราครับ แต้ม เอากิ้ง โอ้โหใส่แม็กแล้วค่อยกิ้ง อีเวนเดี๋ยวดีว่าโอ้โหมันเล่นใกล้อะครับ ถ้ามันมาใกล้นี่มันได้เปรียบนะมันเป็นลูกซองรัวแล้วก็ ไม่ใส่แม็กด้วยมันยิงครับตามไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงครับ วุบ มา ติดใจอะไรกับท่านี้เนี่ย combo เดี๋ยวได้ ulti แล้วครับได้อีสานแล้วเราจะมากลายเป็นคนอีสานกันจ็อบเดอะบีทนี่มันเป็นฝั่งไหนที่เฮ้ยดีนี่เข้าทางนี้เข้าทางที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่อยู่กัน อีสานนี่เอาไม่รู้โอ้มันปัดคืนครับดีครับที่ไม่รอมันชาร์จเซตโลยดำรำร้อยโอ้มาเลิฟเราไม่ตายเราไม่ตาย เราไม่ตาย เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยอุ้ยเต็ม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 โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันจังแรดจังเลย จังแรดนี่เหลือเกินครับท่านผู้ชมอะไรกับผมเนี่ยเดี๋ยวจังแรดทีมเขามีตัวเดียว ไอ้นี่แหละคนเดียวเลยเดี๋ยวดู <laughs> ผมต้องรอไปกับเพื่อนละ เอาลืมสูตรลืมเทคนิคแต้ม อ๋อมันเป็นเหมือนกระเทียมมั้งครับท่านผู้ชมมันเป็นประทัดชนิดกระเทียมเอ้ยกระเทียมมันจะโยนไปแล้วมันจะแบบยังไง ตกพื้นแบบมันมีผลกระทบใหม่มันกระทบพื้นแล้วมันก็จะแต้มอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม โยนไป โอ้ยลูซิโอนี่มันอะไรนักหนานะเนี่ยฮะเดี๋ยวไม่เนียนโอ้ยนอนอคนบ้านเฮาตื้อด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 ื้อยิงมั่วครับยิงกาดไปก่อน ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อนี่กูโยนแม่งตรงนี้แหละมึงงงเอามึงตาย โดนเลปเปอร์ฆ่าตายครับเลปเปียเลปเปอร์อะไรก็ไม่รู้ครับผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้ละเราก็ เขาไปเอาตรงนี้ก่อนดีกว่ารู้สึกว่าเราจะเอา เวนเอ้ยอุตส่าห์ได้ฮิวมาอึ้งแอดแอดอยู่ <laughs> ฟังเสียงแล้วคิดถึงแทรปเปอร์เหลือเกินเฮ้ยมึงไม่เนียนนะกระเทียมกระเทียมโอ้โหเล่นโคตรเร็วอะตอนเนี้ยเดดไอเราก็ใช้ไปแล้วรอบนึงแล้วใช้สะท้อนกับตัวเองตายนี่เดี๋ยวดีว่าต้องโดนแมกนัมดีว่าต้องโดนแมกนัม โอ้ดัน payload เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมอุ้ยโดนอะไรล่ะโดนอะไร ลิวจินลิวจินอยู่ไหนลิวจินนกเคนโบคุเล่ต่อยมันจะ ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาเดี๋ยวโอ้โหโดนอะไรเนี่ยสะท้อนกลับไปแล้วสะท้อนกลับมายิงโอ้โหมันมาครับท่านผู้ชม บังกระโพกบังกระโพกอ้อมหน้าอ้อมตา บังกระโพกบาปึ๊บปาบโอ้โหโอ้โหโคตรแท็กติกครับโอ้ย ถ้าบังกระโพกเราได้นี่เราคิวได้แล้วนะเนี่ยโอ้โหครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งวิตรึมตรึมอย่างโหดแต่ก็แพ้ครับแพ้มันครับมันตัวสูงกว่า แต่มันเป็นเป้าใหญ่มันเหมาะสำหรับไอ้นี่มากเลยเฮ้ยได้อีสานแล้วครับเฮ้ยมังกรมามังกรมาอุ้ยกำลังจะอีสานนะประตูปิด ไม่นะไม่นะขอเข้าประตูได้ไหมไม่ได้ครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ไม่โดนครับไม่โดนอีสานเลยมันอีสานมา อีสานมาเฮ้ยฝั่งเราหรือฝั่งเขา คอแหบแล้วเนี่ยวันนี้ก็ตะโกนสุดเสียงครับ วีดบูมวีดบูมขึ้นมาอีสานข้างล่างเอ้ยข้างล่าง <laughs> ข้างบนข้างบนโอ้โหไปแล้วเนี่ยสมองอีสานเอาเพื่อนเราเข้ามายึดละ อุ้ยไม่เอาอีสานแบบตรงนี้ไม่ได้ต้องอีสานหาที่อีสานครับ จะหาที่อีสานนี่ไปยโสก็ได้นะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวรถเราอยู่ไหนไม่สนใจรถเลยเนี่ย เดี๋ยวใครมาโผล่หน้ามาเดี๋ยวจะอีสานโชว์มัน เฮ้ยเดี๋ยวกลัวเกนจิมันปัดคืนอีกอะ อีสานฝั่ง เกือบจะเล็งหัวแล้วครับ ตรึม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวผมขอดูดีๆก่อน โอ้ยมันระเบิดจังแรดนี่ เป็นอะไรที่ I'm so sorry โดนมันฆ่าอีกแล้ว <laughs> อะไรนักหนาเนี่ยดูครับ แต้มแล้วก็แต้มเนี่ยมันเนี่ยโอ้ยถ้าผม เดี๋ยวผมต้องหาวิธีหลบระเบิดละ หลบลูกกระสุนมันอ่ะมันรู้สึกมันจะสุดยอดเกินครับแต่ว่าผมเล่นMcCree เอ้ยจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยอย่าไม่เอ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 าเราคงไม่แพ้เราอย่าแพ้สิเราต้องสู้ครับเราต้องสู้โอ้โห payload The payload นี่เป็นเสียงที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตละ พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นโอ้โหเดี๋ยวไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย ใครมัน อย่าลงมานะอย่าลงมานะกูจะแก้แค้น ฆ่ากูตายทุกทีเลยเนี่ย เฮ้ยดีว่า โอ้ย love พ่อมึง <laughs> โยนประทัดเข้าไปหา love เฉย Mega activate Mega activate Mega active อีสานนี่เฮ้ยเกือบอีสานแล้วเนี่ย อีสาน เดี๋ยว อีสานนี่ ดูนะดูนะผมนัดโอ้ยสตกใจหมดเลย อย่าไม่เนียนไม่เนียนมาแบบนี้ก็มาโอ้ยมาแค่ดันเราลงรถ อุ้ยโอ้โหเรามันไกลเกินบังประทัด <laughs> ในระยะแบบนี้มันไม่รอดหรอกครับ <laughs> สู้กับ McCree เฮ้ยอย่าเราจะอีสานเอ้ยมีเลือดมีเลือดใครอ๋อนี่ไง support มา มาเอาไม่โดนเหรอโอ้อย่าเดี๋ยว เราขอประทัดอีกรอบนึง ขอประทัดอีกรอบนึงเดี๋ยวมันโดดไปไหนละ โดนนัดนึงก็ยังดี5 บาท10 บาทก็เอาเดี๋ยว sniper มันโยนไอพิษมาเหรอ poison เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม นี่ตรึม <laughs> โคตรสะใจอ่ะตรึม <laughs> ไปแล้วสมองเดี๋ยวอุ้ย <laughs> ตายแล้วตายเฮ้ย ไฟลินเอามาสักตัวก่อนโอ้ยไม่ได้อีก46วิครับท่านผู้ชมกับอีก2 เมตร payload นะโอ้โหก็จะได้อุตส่าห์ เฮ้ถ้ามันไม่อยู่บนหัวนี่ผมว่าผมได้นะแต่ผมก็ต้องตาย ตรึมตรึม12 นัดครับใครโดนนี่รับรองจอดถ้าไม่ใช่พวกแทงนะ ถ้าไม่ใช่พวกแทงนะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โห ลุ้นทั้งสองทีมเลยครับท่านผู้ชม อีสานมาเดี๋ยวขออีสานก่อน21 วิไหวเดี๋ยวจะอีสานไปกับรถเลื่อนครับผมจะเกาะรถเลื่อนไปเมื่อกี้มีเทคนิค เล็กๆน้อยๆอีสานนี่เต็มได้ตัวหนึ่งก็ยังเอาครับ <laughs> 5 บาท 10 บาทก็เอา5 บาท 10 บาทก็เอาไม่รู้ทำไม โอ้โหเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ อีก1 วิแพ้ก็ GG ไหมครับรอบนี้เพราะว่าก็ต่างคนต่างเล่นดีสุดๆแล้วเนี่ยดูทีมเราก็โอ้โหก็เล่น quick play นี่จะจิตคนเล่นเป็นนะอยากเล่นแบบลง rank ละแล้วมีคนแบบ เล่นเก่งเล่นเป็นแบบเนี้ยแพ้ใช่ไหมหรือชนะ Yes sir Yes sir เอาละครับเราชนะต้องมารอลุ้นว่าใครได้ play ไม่ได้ผมว่าผมไม่ได้ <laughs> ผมว่าแล้วมันไม่ได้หรอก ใช้อีสานตายตัวเดียวถ้ามันจะได้มันก็ไม่ได้ช็อตไหนวะ ช็อตที่ได้2 ตัวครับ ช็อตที่ตลกตลกที่ตลกโยน <laughs> ไปแล้วสมองนี่ ดูครับดูครับว่าผมจะขึ้นแทนกับเขาไหม ถ้าขึ้นก็ดีใจอยู่นะ เป็นตัวที่แบบโซโล่แบบไม่ขึ้นครับ แต่ก็ถือว่าเล่นดีครับ โหวตให้ใครดี โหวตให้ อานาก็ได้ฮันนาฮันนาชื่อจริงของดีว่านี่ชื่อฮันนาครับแต่ดีว่านี่อาจจะเป็นชื่อในวงการก็ได้เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบขอบคุณครับ ได้เหรียญทองแดงด้วยเนี่ย